พบกับคนขี้ซุยน้ำไหลไฟดับ อยากให้หยุดสดับรับฟังในหน่องติดเล่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่องพามั่วและนี่ก็คือติดเล่าครับ ซึ่งติดเล่าของเราในวันนี้เนี่ยเราก็จะมากล่าวถึงเรื่องที่เกี่ยวกับ อุทกภัยทางภาคใต้ซึ่งทุกคนก็จะเห็นตามสื่อต่างๆใช่ไหมว่าตอนนี้ปัญหาน้ำท่วมที่ภาคใต้เนี่ยเข้าขั้นที่เรียกว่าวิกฤตแบบสุดๆเลยก็อาจจะเห็นได้ตามไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆตามข่าวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็รู้สึกใจหายเหมือนกันแต่ว่าก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจนะครับให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็เอาใจช่วยพี่ๆกู้ภัยที่ลงไปช่วยเหลือ support ผู้ประสบภัยด้วยนะครับสำหรับติดเล่าของเราใน EP นี้ถ้าดูจากหน้าปกแล้วทุกคนก็เห็นเลยใช่ไหมว่าเราจะพูดถึงเรื่องน้ำท่วมซึ่งแน่นอนครับกรุงเทพปริมณฑลอย่างเราเนี่ยก็เคยมีปรากฏการณ์เขาเรียกว่าอะไรล่ะน้ำท่วมครั้งใหญ่เหมือนกัน เมื่อปี 2554 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรล่ะเราไม่มีแผนรองรับเกี่ยวกับอุทกภัยครั้งใหญ่เลยเพราะเราไม่คิดว่ามันจะท่วมได้ขนาดนี้เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าหน้าบ้านเราที่เป็นถนนเพชรเกษมน้ำจะปริ่มขึ้นมาเรียกได้ว่าอยู่ระดับเกือบจะถึงเอวเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเพชรเกษม แล้ววันนี้เราก็มีของมาเสนอแต่ มันก็คือต้นคริสต์มาสตั้งโต๊ะมันไม่เข้าอะไรกับน้ำท่วมมันใช่ไหมทุกคนแต่ว่าระหว่างที่ฟังไปเพลินๆเนี่ยเราก็จะต่อไอ้เจ้าตัวนี้ไปด้วยเพลินๆก็จะบอกว่าสำหรับผมที่เป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยบนโต๊ะทำงานผมเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยเนี้ยหรือว่าคนทำงานเนี่ยอายุใกล้ๆกันเนี่ยก็น่าจะมีบ้างแหละของกระจุกกระจิกที่อยู่บนโต๊ะทำงานซึ่งแน่นอนของที่ขาดไม่ได้ของผมส่วนใหญ่จะเป็นพวกตุ๊กตาพวก hobby พวกโมเดลพวกอะไรหลายๆอย่างอะไรพวกเนี้ยตั้งเอาไว้โชว์เล่นๆไม่ใช่อะไรหรอกบางทีเราก็ดูแก้เครียดใช่ไหมจากงานแก้เครียดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันที่สามารถประดับและตั้งโต๊ะได้มันเป็นต้นคริสต์มาสตัวต่อนะต่อเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยนี่แล้วมันก็มีไฟประดับในตัวมันเองด้วย ซึ่งโหอันเนี้ยผมบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยเมื่อเราแกะกล่องมาก็เจอกันนี่ก่อนเลย how to การประกอบเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยมันก็คือชิ้นเล็กๆเนี่ยปั๊บนี่คือชิ้นส่วนทั้งหมดที่มันให้เรามาแล้วก็จะมีการประกอบจนเสร็จเป็นต้นใหญ่ก็ไม่ใช่แบบขี้ๆเหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่เล็กๆเหมือนกันนะก็การประกอบค่อนข้างยุ่งยากอยู่นะก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าหาอะไรทำเพลินๆเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่ใช่ไหมใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ข้างในก็จะประกอบไปด้วย นี่ฐานเขาฐานรองสังเกตปุ่มเล็กๆเห็นปะคือ puzzle อ่ะทำได้ละเอียดมากเว้ยทุกคนงานตัวเนี้ยทำค่อนข้างจะละเอียดเลย ละเอียดมาก อึบ นี่เขาก็จะมีเป็นตัวต่อมาให้เราอย่างนี้เห็นไหม ไม่ต้องทำสีนะครับลองทำสีให้แล้วอันนี้ก็เป็นโดมแก้วที่ใช้ครอบซึ่งเดี๋ยวเราจะไม่แกะออกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยเป็นโดมพลาสติก ดูสีสันให้ดูสีสัน เนี่ยสีสันดีนะทุกคนแล้วก็เราไม่ต้องไปทำสีแล้วก็คือต่อเสร็จก็คือจบใช้ได้เลย อ่ะขั้นแรกเนี่ยก่อนจะต่อตามแปลนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการแยกตัวต่อของมันให้เป็นแบบสีๆก่อน ก็นี่แหละมันคงไม่เสร็จภายในวันนี้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปทำงาน นอกบ้านอีก นี่เขามีไฟมาให้ด้วยทุกคน พอเราดึงสลักถ่านตรงนี้ออกใช่ไหมปุ๊บก็เปิดไฟโอ้ เป็นหลาย step นะครับเปิดค้างก็ได้โอเคคุ้มค่าคุ้มราคางานดีอยู่เสียบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ มาก่อนที่เราจะเริ่มต่อผมที่จริงผมแอบดู how to ของมันแล้วแหละว่า มันก็จะบอกชิ้นส่วนว่าแต่ละส่วนนะประกอบไปด้วย puzzle สีอะไรบ้างแล้วก็รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มต่อเนี่ยผมจะแกะทุกห่อเลยที่เป็นตัวต่ออย่างเงี้ยแล้วผมจะแยกสีมันไว้ถ้าเกิดบ้านใครมีถาดมีอะไรก็เอามาแยกนะแยกเป็นสีๆไว้แล้วเราก็จะมาหาชิ้นส่วนที่จะใช้ต่อในส่วนต่างๆเอาทีหลังครับก็กลับวนเข้ามานะครับวนลูปเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมก็อยากจะบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยที่บ้านเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่อยู่เหมือนกัน ในช่วงปี 2554 ซึ่งตอนนั้นน่ะจะบอกว่ามันเบากว่ามันความรุนแรงมันไม่เท่ากับที่หาดใหญ่สงขลาในทุกวันนี้หรอกแต่ก็ถือว่าเป็นความรุนแรงที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันความเสียหายก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน บ้านชั้นล่างเนี่ยเรียกได้ว่าพอน้ำลดแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้อง รีโนเวทกันยกใหญ่เลยก็อยากจะบอกทุกคนว่าที่จริงอ่ะความน่ากลัวเนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่ที่มวลน้ำนะครับความน่ากลัวของน้ำท่วมเนี่ยมันอยู่บางทีมันอยู่ที่การที่น้ำท่วมแล้วเราโดนตัดออกจากโลกภายนอกทุกอย่างน้ำอาหารการสื่อสารไฟฟ้าสาธารณูปโภคทุกอย่างมันไม่มีเลยมันถึงขนาดนั้นเลยจริงๆ ก็สำหรับปี54นะครับที่บ้านเนี่ยที่จริงอ่ะมันก็ไม่ได้มาแบบปึบปับเหมือนน้ำป่าไหลหลากหรือว่าอะไรหรอกมันค่อยๆมาจากที่เราตามข่าวตามสื่อต่างๆตอนนั้นน่ะเราก็เริ่มเตรียมตัวแล้วเริ่มจะซื้อกระสอบทรายเริ่มจะทำบังเกอร์ที่บ้านเพื่อจะกันน้ำเข้าบ้านแล้วก็เรียกได้ว่าพอน้ำเริ่มมาเนี่ยมันขึ้นมาที่ท่อประปาไอ้ท่อระบายน้ำหน้าบ้านเนี่ยมันเอ่อขึ้นมาก่อนเลยเว้ยทุกคนมันไม่ได้มาแบบโค้มเป็นคลื่นเหมือนอย่างที่หาดใหญ่เขาเจอกันนะแต่ว่าน้ำท่วมในกรุงเทพหรือมณฑลปี54เนี่ยมันจะเอ่อขึ้นจากท่อมาก่อนหรือบางที่เป็นคลองมันก็จะล้นจากคลองขึ้นมาตั้งแต่วันแรกที่น้ำมาเนี่ยจนถึงวันที่น้ำขึ้นสู่ระดับสูงสุดเนี่ยผมคิดว่ามันใช้เวลาอยู่ประมาณ 7-8 วันเลย ในช่วงของปี54อะนะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยผมพูดเลยว่าด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับน้ำท่วมใหญ่อะไรอย่างนั้นเลยอ่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าเราต้องแบบว่าต้องตุนข้าวของเครื่องใช้หรือว่าต้องเตรียมอะไรเอาไว้บ้างอันเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบว่ายอมรับเลยว่า พลาดไปจริงๆคือพลาดมากคือจะบอกว่านอกจากอาหารการกินเครื่องนุ่งห่มแล้วเนี่ยน้ำสะอาดเนี่ยสิ่งที่แต่ละบ้าน ที่ผมคิดว่ามันสำคัญนะเว้ยที่ผมคิดว่าแม่งสำคัญเลยถ้าเกิดว่าคุณจะต้องอยู่ในบ้านที่น้ำท่วมอ่ะพอคุณมีอาหารแล้วอีกสิ่งนี้สำคัญเลยก็คือเกี่ยวกับพวกสุขลักษณะ เพื่อความสะอาด คุณควรจะมีถุงขยะรู้ไหมทำไมคุณควรจะมีถุงขยะเพราะว่าสิ่งปฏิกูลน่ะบางทีอ่ะเกี่ยวกับระบบขับถ่ายของเราอ่ะบางทีมันไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะเราไม่สามารถใช้ห้องน้ำได้แล้วถามว่าใช้ห้องน้ำไม่ได้ทำไงเราก็นั่นแหละเราก็ต้องขับถ่ายโดยใส่ถุง หรือที่เมื่อก่อนเขามีนวัตกรรมที่เรียกว่าส้วมเก้าอี้อ่ะ เราก็ต้องทำอย่างนั้นทุกคนเพราะว่าห้องน้ำข้างล่างเนี่ยคือมันใช้ไม่ได้แล้วมันลำบากแล้ว ก็พอน้ำมาเนี่ยวันที่1วันที่2เนี่ยเราก็ยังนึกว่ามันขึ้นไม่สูงหรอกมันเต็มที่ก็คงจะตะตุ่มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะท่วมกับฟุตบาทหน้าบ้านอะไรอย่างงี้พอตกกลางคืนวันที่3จำได้เลยคืนนั้นเนี่ยผมมานอนอยู่ข้างบนขึ้นนอนแล้วอยู่ๆตอนมาสักเที่ยงคืนแม่ก็เรียกผมลงไปบอกว่ากระสอบทรายหน้าบ้านมันไม่ไหวแล้วนะน้ำมันขึ้นมันกระเฉาะขึ้นมาแล้วซึ่งมันมาเร็วมากทุกคนถึงตอนนั้นน่ะกระสอบทราย3ชั้นก็อยู่ประมาณครึ่งแข้งเกือบหัวเข่าใช่ไหมมันจะข้ามแล้วอ่ะคืนนั้นก็เลยใช้ปั๊มไดโวนะครับคือไล่น้ำลงมาที่หลุมใช่ไหมที่บ้านจะมีหลุมไดโวใช่ไหมเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีหลุมทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเลยก็คือให้น้ำลงมาอยู่ในท่อแล้วก็ดูดซึ่งถามว่ามันได้ผลไหมมันก็เหมือนจะได้ผลนะแต่ว่ามันลักษณะการสูบของเราตอนนั้นอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเราไป ได้แค่คอน้ำออกไปเว้ย จนมาถึงวันประมาณวันที่5ซึ่งคราวเนี้ยปั๊มน้ำเราอ่ะเปิด24ชั่วโมงละเปิดเปิดพักๆเปิดเปิดพักๆอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้มันเขาไหม้อะไรอย่างเงี้ยก็ดูดน้ำสู้เขาสู้กับน้ำข้างนอกไปเรื่อยๆก็มีคล้ายๆกับเหมือนกับจะเป็นรถของตอนนั้นน่าจะเป็นรถเมล์มั้ง รถเมล์วิ่งมารถเมล์อ่ะคุณนึกสภาพรถเมล์ใหญ่อ่ะจำได้เลยวันนั้นสาย84มั้งวิ่งมาแล้วเขาไม่สามารถจะชะลอได้เพราะว่าหน้าบ้านผมน้ำมันเริ่มลึกแล้ว ตรงถนนเนี่ยคือน้ำแบบเริ่มลึกแล้วครึ่งเอวแล้วอ่ะเขาไม่สามารถชะลอได้ทุกคนรถที่วิ่งลุยน้ำเนี่ยคือเขาจะไม่สามารถชะลอได้เลยแล้วก็บ้านเราเป็นบ้านที่ติดถนนใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นรถบรรทุกรถกู้ภัยรถเมล์รถสาธารณะเนี่ยก็จะต้องวิ่งผ่านหน้าบ้านจำได้เลยตอนนั้นนะคลื่นซัดเข้ามาโค้มคือน้ำเนี่ยอยู่ระดับประมาณหัวเข่าประมาณน่องเราใช่ไหมพอคลื่นซัดมาโค้มมันขึ้นมาเอวทุกอย่างที่เราป้องป้องปามปามเราสูบไว้อะคลื่นซัดโค้มน้ำเข้ามาทะลักเข้ามาในบ้านคราวนี้เปลี่ยนแล้วเราก็ต้องยอมแล้วปล่อยรอบบ้านโอเคปล่อยมาป้องที่ประตูบ้านแล้วก็สูบจากหลุมในบ้านอย่างที่ยิ้มพาไปซื้อไดโวนั่นแหละสูบจากหลุมนั้นออกพอ ไปประมาณสักวันที่ 6 ที่ 7 น้ำขึ้นถึงระดับสูงสุด ก็จะอยู่ที่ประมาณถ้าในบ้านเนี่ยเวลาเราเดินน้ำก็อยู่ที่ราวๆเอวเพราะบ้านผมค่อนข้างจะลึกอย่างที่ทุกคนเห็นนะบ้านเราลึกอยู่น้ำก็จะอยู่ประมาณเอวก็ถึงวันที่5เนี่ยพื้นบ้านเนี่ยจากที่แบบว่ามีแค่น้ำแบบซึมๆเข้ามาพอที่จะแบบว่ากวาดออกได้หรือไปกระสูบออกได้เนี่ยอยู่ดีๆใต้บันไดบ้านบันไดทางขึ้นห้องผมอะมันมีเสียงดังปุ๊บแล้วคราวนี้น้ำมันแบบทะลักแบบ ขึ้นมาซึ่งตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันตู้เย็นยกไม่ทันแล้วเตียงนอนพ่อกับแม่ซึ่งเป็นเตียงไม้เป็นเตียงไม้สักใหญ่ๆอะยกไม่ทันเก็บอะไรไม่ทันเลยตอนนั้นได้แค่ไมโครเวฟทีวีแล้วก็พวกเสื้อผ้าขึ้นมาข้างบน จากที่ใช้ชีวิตอยู่ด้านล่างพอได้กลับกลายเป็นไม่ได้ซะแล้วในวันที่ 7 จากนั้นครับความน่ากลัวมันก็เริ่มขึ้นจากวันที่ 7 พอเราโดนตัดสาธารณูปโภคเราโดนตัดแอเรียในบ้านออกไปเนี่ยมันทำให้เราต้องใช้ชีวิตอยู่ด้านบนบ้านกันอย่างเดียวซึ่งตอนนั้นก็จะมีผมมีพ่อมีแม่3ชีวิตแล้วก็จะมีสุนัขตัวหนึ่งเป็นสุนัขที่พี่สาวเลี้ยงไว้ชื่อน้องมันโถเป็น miniature ตัวเล็กๆอ่ะซึ่งน้องเนี่ยก็กระดีกระดานะ สำลักน้ำแล้วก็น่าจะมีอาการเหมือนกับปอดชื้นซึ่งตอนนั้นน่ะเราอะแม่งหมดหนทางเลยที่แบบว่าจะพาน้องไปโรงพยาบาลหรือจะไปอะไรยังไงเพราะว่าการเดินทางการคมนาคมอะมันโดนตัดออกเว้ยในช่วงวันที่7วันที่8น้ำมันขึ้นสูงมากแล้วก็มีน้ำเหนือเนี่ยแบบลงมาเสริมอะไรอย่างเงี้ยช่วงตรงเนี้ยยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ช่วงพุทธมณฑลสาย5เนี่ยถือว่าน่ากลัวมากลึกลึกจัดเลยก็ตอนนั้นน่ะปัญหาเรื่องตอนแรกเราก็กลัวเรื่องปัญหาเรื่องอาหารการกินว่าจะ ไม่มีไม่พอหรืออะไรสักอย่างแต่มันก็เงียบไปแค่ประมาณ3วันพอเข้าวันที่4มันเริ่มมีแบบหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือและเริ่มมีแบบข้าวสารอาหารแห้งอะไรพวกเนี้ยอย่างบ้านเราเนี่ยมันมี2ชั้นนะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเอาขึ้นมาแล้วเขาไม่ได้ตัดไฟเพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะสามารถดำรงชีพอยู่ข้างบนได้ ก็เรียกได้ว่าชีวิตก็ไม่ถึงกับพี่น้องชาวใต้นะครับที่เขาแบบบางทีแบบต้องขึ้นไปอยู่บนหลังคาหรือไม่ก็โดนตัดไฟอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเขาลำบากกว่าเราเยอะหลายเท่าสำหรับผมเนี่ยก็เลยเรียกว่าก็ไม่ค่อยจะลำบากเท่าไหร่เพราะว่าอย่างน้อยๆเรายังมีไฟฟ้าใช้เรื่องการสื่อสารของพวกเรายังไม่โดนตัดแล้วก็น้ำเนี่ยไม่ได้สูงมากถึงขนาดที่แบบว่าออกไปไหนไม่ได้ตัดเรื่องข้าวปลาอาหารปัญหาตรงนี้ออกไปปัญหาเดียวที่แบบว่าเจอคิดว่าเจอหนักๆเลยก็คือเรื่องของสาธารณูปโภค พวกห้องน้ำห้องท่าอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าอย่างของผมก็จะมีผมใช่ไหมแล้วก็มีคนแก่2คือพ่อกับแม่ห้องน้ำเนี่ยเราก็ใช้เป็นถุงพลาสติกเอาไปรองในกระโถนในกระป๋อง อะไรประมาณนี้แล้วก็ขับถ่ายเสร็จก็ผูกแล้วก็ใส่ถุงใหญ่รวมไว้บ้านผมมันจะมีห้องซักผ้าไงใช่ไหมเราก็จะใส่ถุงใหญ่รวมไว้ในห้องซักผ้ารอน้ำลดแล้วก็ถึงจะทำการทิ้งเพราะว่าจะมีช่วง cleaning day ที่เป็นรถขยะใหญ่ๆมาล้างถนนล้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บทิ้งช่วงนั้นซึ่งต้องบอกว่าบางครัวเรือนเนี่ยประสบปัญหาทางด้านการขับถ่ายเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าหนึ่งเลยเขาอาจจะไม่มีแอเรียที่แบบว่าสามารถจะขับถ่ายในที่มิดชิดแล้วก็สามารถจะกักเก็บมัน ได้อะไรอย่างเงี้ย บางบ้านก็ใช้วิธีนี้เลยถ่ายใส่ถุงเสร็จก็โยนลงน้ำตู้ม ซึ่งเป็นสิ่งที่ถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละแต่มันไม่ควรทำไงเพราะว่า ปัญหาสาธารณสุขของเรามันไม่ควรให้คนอื่นต้องมารับไงก็จนเข้าสู่สัปดาห์ที่2ช่วงวันที่10กว่าขึ้นไปเนี่ยคราวนี้ความสิ้นหวังแม่งเริ่มเข้ามาเว้ยมันไม่ได้สิ้นหวังตรงที่ว่าไม่มีอะไรกินหรืออะไรหรอกนะแต่ว่าด้วยความที่บ้านเราเป็นบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้แล้วก็รั้วหน้าบ้านเราเป็นรั้วไม้เนี่ยด้วยคลื่นน้ำที่มาตลอดเวลาที่รถซัดเนี่ยไม้หน้าบ้านเราค่อยๆหลุดทีละแผ่นเว้ยที่เป็นรั้วทุกคนเข้าใจเขารั้วไหม ไอ้รั้วไม้หน้าบ้านเราอะ มันหลุดทีละแผ่นทีละแผ่นเราก็ต้องคอยตามเก็บทีละแผ่นทีละแผ่นจนต้องเอาเชือกเนี่ยมาผูกไว้พอเช้ามาก็พังอีกแล้วก็ต้องเรียกได้ว่าซ่อมรั้วทุกวันทุกวันนะครับประกอบกับว่ามีข่าวว่ามีจระเข้สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยหลุด ในแอเรียที่เราอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ต้องระวังทุกคนลองจินตนาการดูสิถ้าเกิดเราเดินลงไปในบ้านข้างล่างน้ำครึ่งตัวแล้วเราแบบเห็นว่ารั้วเราพังแล้วไม่รู้ตัวอะไรแหกเข้ามาอย่างเงี้ยมันสยองนะในความคิดเราอะน้ำนิ่งๆข้างล่างอะผมนี่จินตนาการแบบผมกลัวอะไรอย่างนี้มากถ้ารู้จักกันจริงๆหรือเห็นกันมานานก็จะรู้ว่าผมไม่ค่อยชอบสัตว์เลื้อยคลานเท่าไหร่พวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอจระเข้อะไรพวกเนี้ย ค่อนข้างน่ากลัวมากซึ่งตอนน้ำท่วมนะครับก็เรียกได้ว่าผ้าห่มผ้าปูที่นอนอะไรอย่างเงี้ยก่อนจะนอนเนี่ยต้องปัดต้องสะบัดต้องทำความสะอาดดีๆเพราะว่าบางทีมันมีพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเข้ามาหลบน้ำเข้ามาซุกอยู่จนมาถึงช่วงวันที่เกือบ20คือต้องบอกว่าน้ำท่วมครั้งนั้นเนี่ยมันกินเวลาเกือบจะ2เดือนกว่าน้ำจะลดลงซึ่งเป็นการระบายน้ำที่ช้ามาก จนมาถึงช่วงวันที่20เนี่ยสุนัขของพี่สาวผมเนี่ยน้องมันโถเนี่ย ก็เสียชีวิตจากอาการน่าจะน้ำท่วมปอดหรือปอดติดเชื้อเนี่ยเพราะว่าน้องเขาสำลักน้ำแล้วตอนนั้นเราก็ไม่สามารถจะพาไปโรงพยาบาลไหนได้ โรงพยาบาลสัตว์ของอ้อมน้อยเนี่ยคือปิดหมดเลยแล้วก็ทางโซนศาลายาก็ปิดถ้าเราจะไปในโซนของทางกระทุ่มแบนกระทุ่มแบนไม่ท่วมมาปี54แปลกมากตรงนั้นมันเริ่มเป็นเนินแล้วตรงที่เป็นแอ่งกระทะจริงๆก็คือช่วงอ้อมน้อยหนองแขมอะไรช่วงนี้ช่วงบางแคเนี่ยมันจะเป็นแอ่งกระทะก็น้องก็เสียไปตอนนั้นคนที่บ้านก็จิตก็เริ่มหดหู่เพราะว่ามันมีแต่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นทุกวันไม่ว่าจะตื่นมาเจอรั้วที่พังลงหรือว่า สัตว์เลี้ยงที่อยู่กับเรามาหลายปีเนี่ยเสียไปก็ช่วงนั้นก็ต้องเรียกได้ว่าใช้ความเข้มแข็งแล้วก็ต้องปลอบใจกันเองภายในบ้าน แต่เรายังโชคดีกว่าหลายๆครัวเรือนตรงที่ว่าเราไม่ได้ถูกตัดไฟแล้วก็ อาหารการกินของเรายังพอหาได้ซึ่งมันก็ เป็นเรื่องที่โชคดีก็สำหรับพอ เลยจากวันที่20กว่าไปคราวนี้ชีวิตมันเริ่มเข้าลูปแล้วเราจะเริ่มรู้หน้าที่ของเราในแต่ละวันแล้วว่าควรจะทำอะไรยังไงเช้ามาต้องทำอะไรต้องเอาอะไรไปทิ้งต้องหากินยังไงต้องใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะไรยังไง เราเริ่มจะรู้ลูปแล้วก็ช่วงนั้นก็เรียกได้ว่าคนไทยอะครับพอผ่านเรื่องวิกฤตได้ไม่นานรอยยิ้มก็เริ่มกลับมาอะไรอย่างเงี้ย พอ ช่วงที่น้ำเริ่มลดลงช่วงนี้มันใกล้ปีใหม่อากาศแม่งหนาวมาก ผมจำได้เลย อ๋อแล้วก็ช่วงประมาณวันที่10 20กว่าเนี่ยปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเจอแน่ๆถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์แบบบ้านน้ำท่วมเลยน้ำท่วมอย่างเงี้ยสิ่งที่เราจะเจอแน่ๆคืออะไรรู้ไหมน้ำกัดเท้าอันเนี้ยเจอแน่ๆยังไงคุณก็ต้องเจอนอกเสียจากว่าคุณจะใส่เป็นชุดบูทครึ่งตัวซึ่งน้ำมันไม่เข้าอันนั้นนะคุณไม่เจอแต่ถ้าเกิดคุณใส่รองเท้าบูทแค่แข้งอย่างเงี้ยยังไงคุณเจอแน่ๆ แล้วน้ำกัดเท้าไปเลยที่คันมาก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็พยายามจะไม่ให้พ่อกับแม่เนี่ยลงไปด้านล่างมากนักเพราะว่าท่านเป็นผู้ป่วยเบาหวานเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำกัดเท้าบางทีอาจทำให้เกิดแผลที่ขาได้อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นเราซะมากกว่าที่แบบจะโดนน้ำกัดเท้าจนแบบหลังๆแบบแม่งไม่ไหวแล้วเว้ยก็เลยใช้นี่เลยจาระบีนี่แหละจาระบีเหลืองๆนี่แหละทาเข้าไปซึ่งก็ได้ผลเว้ยเท้าเราไม่โดนน้ำเลยแต่ว่าเราต้องมานั่งล้างจาระบีออกนะตอนเย็น ทุกวันได้ผลอยู่จาระบีใช้แก้ขัดได้เฉพาะหน้าจนมาถึงสถานการณ์ช่วงน้ำลงในช่วงของธันวามกราน้ำลงละคราวนี้แหละครับของจริงผมจะบอกไว้เลยว่าสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยนอกจากน้ำท่วมมันก็คือตอนที่น้ำลดลงแล้วมันจะมีช่วงน้ำขังมันจะมีช่วงน้ำขังใช่ไหมก่อนน้ำลงอ่ะช่วงน้ำขังก็ทางเทศบาลทางภาครัฐเนี่ยก็พยายามจะแจกพวกลูกบอล EM น้ำยา EM เพื่อโรยแบบไม่ให้น้ำเน่าซึ่งโอเคมันได้ผลเว้ยน้ำที่ขังอยู่ในบ้านมันไม่เน่า แต่คราวนี้พอน้ำลงแล้วอ่ะโอ้โหคุณเอ้ยนึกภาพเชียงใหม่สิคุณลองนึกภาพเชียงใหม่เมื่อปีที่แล้วสิโอ้โหพระเจ้า อภิมหามหึมาขี้โคลนแบบ เลนทั้งเลนทั้งโคลนแบบเต็มไปหมดเรียกได้ว่าล้างบ้านเนี่ยใช้เวลาอีกประมาณกับ เกือบ2 อาทิตย์อะกว่าจะเข้าที่เข้าทางอะเหนื่อยมากตอนนั้นยอมรับว่าเหนื่อยมาก นอกจากจะล้างบ้านเสร็จแล้วเราก็ ต้อง เรียกว่าอะไรล่ะซ่อมรั้วที่มันเสียหายแล้วก็ซ่อมแซมตัวบ้านประตูที่มันโดนน้ำซัดทุกวันทุกวันจนมันพังมันหลุดอย่างเงี้ยก็ต้องมาซ่อมตรงนั้นซึ่งก็ยอมรับเลยว่าปี54 55ต้นปีเป็นอะไรที่แบบ แม่งโคตรเหนื่อยแม่งเหนื่อยจริงช่วงนั้นประกอบกับเป็นช่วงที่ จะรับปริญญาอยู่แล้ว อยู่ปี4แล้วมันเป็นอะไรที่ผมทุกอย่างมันประดังประเดหมดเลยแต่ก็ผ่านมาได้ครับ หลังจากปี54เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้เกี่ยวกับปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจ แล้วก็อย่าไป ยอมแพ้ กับธรรมชาติเพราะบางทีอ่ะเรา ไม่รู้หรอกว่ามันก็เรียกว่าอะไรมันจะจบลงเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ก็อยากให้มันคลี่คลายลงเร็วๆวันอยากให้ทุกคนแข็งแรงและมีกำลังใจเข้าไว้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆกู้ภัย ทุกๆท่านด้วยที่ลงไปสนับสนุนไปช่วยเหลือผู้คนกันก็สำหรับ Order Man เองเนี่ยก็มีการบริจาคทางยิ้ม ทางพี่ชาติก็ได้ส่งเรือที่ยิ้มซื้อมานั่นแหละได้ใช้แล้ว ก็ได้ส่งเรือลงไปกับทีมงานของ พี่ๆไปช่วยเหลือกันนะครับก็ซื้อของซื้ออาหารแห้งอะไรส่งไป ก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆแล้วกันนะครับให้ทุกคนแบบผ่านมันไปได้ก็สำหรับสิ่งของที่จะบริจาคไปช่วยเหลือเนี่ยนอกจากอาหารแห้งแล้วบางทีเนี่ยผมอยากให้คุณแบบว่าซื้อแบบ เขาเรียกอะไรล่ะถุง พวกถุงขยะถุงพลาสติกถุงสำหรับขับถ่ายพวกเนี้ยบางทีมันจำเป็นมากคุณมันค่อนข้างจะจำเป็นอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องสุขอนามัยเพราะว่าน้ำท่วมขังอย่างเดียวเพราะว่าแต่ถ้าเกิดน้ำท่วมขังด้วยแล้วแบบมีอาการติดเชื้ออะไรขึ้นมามันปัญหามันจะเยอะขึ้นก็เห็นตอนนี้นะครับหลายๆเพจใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีแบบคนที่เขายังเล่นโทรศัพท์ได้นะเขาก็ติดต่อเข้าไปตามเพจใหญ่ๆบอกพิกัดตัวเองแล้วก็ประชาสัมพันธ์มันมีเป็นเว็บไซต์อะว่าหาดใหญ่ต้องรอดอะใช่เป็นเว็บเบราว์เซอร์คุณ search เลยใน Google ก็ได้หาดใหญ่ต้องรอดซึ่งก็เป็นแอปพลิเคชันที่คุณสามารถเอาไปลงทะเบียนแล้วก็แจ้งจุดพิกัดในแผนที่ได้เพราะว่าจะเป็นแผนที่เฉพาะหาดใหญ่โดยเฉพาะเลยก็สามารถแจ้งพิกัดให้เจ้าหน้าที่ทราบได้นะครับว่าคุณต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะรีบเร่งระบายเคสไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งที่จริงอะผมว่าตอนนี้คลิปนี้น่าจะ on ประมาณวันเสาร์เพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้การจัดการเขาน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วแหละเขาน่าจะเริ่มจัดระเบียบเคสแล้วว่าไหนสีแดงไหนสีเขียวสีเหลืองอันไหนหนักอันไหนเบาเขาน่าจะเริ่มจัดระบบหรือไม่ก็ไม่รู้สิคาดเดาไม่ถูกแต่ก็ขอให้มันคลี่คลายโดยเร็วแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกน้ำมาต่อให้น้ำมาแต่ว่าน้ำใจคนไทยเนี่ยก็ต้อง ยิ่งใหญ่กว่า นะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน นี่พูดไปเราก็แยกออกเป็นสีๆแล้วทุกคนเห็นไหม นี่แล้วเราก็จะเอาไปต่อตามแผนนี้อีกครั้งหนึ่ง <coughs> ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะรับน้องคริสต์มาสเข้าไปดูแลไปตั้งตามโต๊ะทำงานไปตั้งในตู้โชว์ตู้โมเดล ก็โอเคเดี๋ยวผมปักตะกร้าทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยขอให้สถานการณ์คลี่คลายโดยไวไปแล้วครับ สวัสดีครับ